สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปิ๊งก็พามาทำแกงจืดยาจีนนะคะ ใส่แครอทก็คือให้สีสันดูน่ากินนะคะ ส่วนมากพี่ปิ๊งจะชอบทำปีกไก่ค่ะ ปีกไก่ค่ะ อันนี้ยาจีนค่ะ ยาจีนนะคะ แล้วพี่ปิ๊งก็จะ ต้มเห็ดหอมก่อนนะคะ ต้มเห็ดหอมใส่เห็ดหอมแล้วก็ หอมอร่อยนะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ แล้วพี่ปิ๊งก็จะใส่อันนี้ยาจีนไปต้มก่อนนะคะ เดี๋ยว ไปล้างก่อนนะคะ พี่ปิ๊งขอล้างก่อนนะคะ เก็บมาล้างก่อนค่ะนี่ค่ะตานี้นะคะ อันนี้แกมีครบทุกอย่างเนาะคือว่าอันนี้ก็คือ เอามาต้มวันนั้นพี่ปิ๊งซื้อมาต้มน้ำกินนะคะ แล้ววันนี้พี่ปิ๊งก็เอามาใส่ใน ต้มจืดยาจีนก็คือ ก็เหมือนกันทุกอย่างนะคะ อันนี้ห่อแพ็กกิ้งอื่นนะคะ ขอล้างก่อนนะคะ คือว่าถ้าเราไปซื้อที่ร้านยาเขาจะใส่รวมนะ อันนี้ซื้อแพ็กกิ้งเขาก็จะห่อ อันนี้เนี่ย คืออันนี้ก็คือ อะไรอะโสมนั่นนะคะก็เรียกยินเซ็งนะคะ นี่ค่ะ ลูกเก๋ากีนะคะ อันนี้คือตองปุยโสมนะคะโสม อันนี้ก็ เขาก็บดเป็นผงแล้วเนาะไม่ต้องล้างค่ะ นี่ก็ลูกลำไยแห้งนะคะ นี่ก็เครื่องสมุนไพรค่ะ นะคะเรามาใส่กันนะคะทีนี้ลูกเก๋ากีนะคะ แต่มันอยู่ในแพ็กกิ้งแต่พี่ปิ๊งก็จะล้างนะคะล้างเอาน้ำใส่ลงไป ก็บอกว่ากินแล้วตาสว่างค่ะ <laughs> อันนี้ก็ลูก อันนั้นแห้งนะคะ แล้วก็อันนี้พี่ปิ๊งก็ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็บดแล้วค่ะใส่ลงไป เขาซ่อมนะคะ พี่ปิ๊งก็จะพอน้ำนี่ก็เดือดแล้วนะพี่ปิ๊งก็จะใส่ไก่ลงไปนะ พร้อมๆกันเลยค่ะ
คนเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะ ยังมีเห็ดอยู่
หวานฮอดปาก
กระเด็นเนาะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็พี่กุ้งจะมาล้างเห็ดนี้นะคะ เห็ดหอมลงไปนะคะ เห็ดหอมที่ต้มแล้วเมื่อกี้ค่ะใส่ลงไปค่ะ ต้มแกงจืดแล้วก็ใส่แครอทสวยงามลงไปนะคะ โอ้ยเสียงดังค่ะไม่อยากให้ดังแต่ก็ดังเนาะ รอให้เดือดเนาะ เดี๋ยวปิ๊นจะใส่เกลือใส่อะไรลงไปค่ะ โอเค ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ครึ่งชั่วโมง ถ้าเราใส่หม้อไฟฟ้าก็เอาไว้เปิดไฟสโลว์นะคะ ได้ค่ะ ใส่เกลือค่ะ เกลือค่ะ โอเค แค่นี้ก็สุกแล้วนะคะ โอเค บายบาย ขอบคุณ thank you terima kasih นะคะ สำหรับต้มจืดยาจีนวันนี้ค่ะ ใส่พุทราแห้งเยอะๆ นะคะ หวานอร่อยค่ะ บ๊ายบาย